สองพี่น้องกินหญ้านำกัน กินดีๆแล้วก็ ต้อนกันไปต้อนกันมา อันนี้คำแพง คำแพง ท่านว่าแซ่บบ่บละ ท่านว่าเอ้ย ท่านว่านี่ก็เก่งบ่คอยได้นี่ตัวน้อยๆนี่ มีแต่งัวผู้ เพิ่นหวงหญ้ากัน ตัวน้อยๆนี่ก็มา กินของเขา เนี่ย ท่านว่า มากินของคำแพง คำแพงมันก็หวงสันแล้ว <laughs> ท่านว่า นี่คำแพง คำแพงต่างใหญ่ๆนี่คำแพงบักละ อุ้ยพุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะ มันเขี้ยวมันกันนะ คำแพง คำแพงต่างย่านเต็บเสียบอยู่พุ่นนะ เอามาละ วัวพันธุ์บรามัน บักละ ลายกินยาแซ่บบ่ อืมคำแพง กินหญ้าเก่งเก่งคำแพงข่อย ต่างย้อนตับสับอยู่ต่างเพิ่นนู้ยเพิ่นนะ เป็นงัวที่ น่ารัก เลี้ยงง่าย แม่นบ่คำแพง <laughs> ใบเตยข่อยอยู่พุ่นใบเตย ใบเตยก็กินหญ้าเก่งเก่งใบเตย วัวแม่สาว เนาะบักละ นี่บักละบักละของยายนี่มันก็น่ามันก็น่านี่ น่านี่นี่มันก็น่านั่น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 เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งดูล่ะเบิ่งดูล่ะอันเขาบ่มี นั่นนั่น ความส้นของเพิ่นอืมอืม นี่เบิ่งหน้าเพิ่นนี่ นั่นนั่นมึงเพิ่นจะเฮ็ดให้ยายตัวเมื่อกี้นี่ยายว่าสิถ่ายรูปเพิ่นบ่ให้ถ่าย <laughs> เห็นกล้องบ่ได้ มันสิเอาหัวมาดุดกล้องยายอืม มาบ่ละ เขากับบ่มีเห็นบ่นี่เขาบ่มีนี่เขาบ่มีนี่เขาหน่อยๆซะแล้วเอ้ยเขาหน่อยๆนี่ เพิ่นแม่เพิ่นอยู่พุ่น มีนา มีนากับคำคูณ ซื้องัวยาย <laughs> มีนานี่ตัวออกสีนวลๆนี่ค่ะ มีนา อันนั้นคำคูณ <laughs> มีนากับคำคูณได้เป็นแม่เพิ่น มีนาลูกเพิ่นซื้อท่านว่า อันนี้ก็ซื้อคำแพงนี่บ่ละคำแพงมันจะเฮ็ดให้ยายหยังกระดอแท้ บักลาเอ้ยนี่ยายก็หยอกซื่อๆดอกบ่เฮ็ดหยังดอกนี่เอาหญ้าให้กินนี่เห็นบ่นี่นี่กินหญ้าอ่อนๆมันแสบแท้เด้พุ่นนะ อ่ะกินหญ้ากินหญ้าพุ่นเอาบักละ กินหญ้าอ่อนๆมันแสบคือหยังนี่ตัว แม่นบ่บักละ เลี้ยงงัวก็มีความผูกพันเนาะพี่น้อง เจ๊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 นี่นี่นี่มึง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 มันสู่ยายนั่นนั่นมึงดูมึงดูมันแกล้งยายดีดีนี่ นี่นี่ หยอกเพิ่นบ่ได้เด้นี่อ่ะ อ่ะให้ท่านว่าดีกว่าท่านว่า ท่านว่ากินหญ้ากับยายท่านว่าอ่ะ เนี่ยท่านว่ากินหญ้ากับยายเออท่านว่าเด็กดี นะท่านว่าเด็กดีเนาะ คำแพงกินหญ้า อ่ะยายให้กินคำแพงอ่ะ อ่ะคำแพงอ่ะ คำแพงกินหญ้าเร็วๆกินหญ้ากับยายอ่ะ อ่ะกินหญ้ากับยายเออนี่ละบักหลาจังหู เอาหญ้าให้บักคำแพงกิน น่ารัก มาเลี้ยงงัวอยู่ทง <laughs> งัวอยู่ในคอก <laughs> เอาลงทงมาได้ค่ะลงทง น้ำขัง ต้องเอาไว้ในคอกนะคะ เลี้ยงวัวพันธุ์บรามัน เลี้ยงง่ายๆค่ะเอาหญ้าให้กิน กินง่ายเลี้ยงง่ายอีหลีอ้วนพี่ ตัวบักใหญ่เลยค่ะเนาะคำแพงเนาะ ไปละค่ะคลิปนี้ก็ได้นะคะมาเล่นกับคำแพงกับท่านว่าค่ะมาเลี้ยงงัวเอาหญ้าให้งัวกินอยู่คอกนี่ค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามช่องยายหนูจาด้วยค่ะเป็นกำลังแรงใจให้กันนะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ